ไอเราก็เท่ซะด้วยเห็นแล้วก็ว้าวุ่นเลย BMW X5 30d M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ อุ๊ย จะบอกว่าอาอายเพิ่งดูข่าวมา น้ำมันดีเซลอะราคาลงนะคะ ราคาดีมากเลยอะใครที่แบบเริ่มเอ๊ะอยากจะเปลี่ยนรถมาขับเครื่องยนต์ดีเซลอะถึงเวลาแล้วค่ะ วันนี้อาอายมีมาแนะนำนะคะ นี่เลยข้างๆ คือรถ BMW รุ่น X5 30d M Sport ค่ะ ซึ่งที่ Europa Motor ของเราตอนนี้นะ มี X5 ให้คุณได้เลือกหลายคันเลย มีให้เลือกถึง 3 คันเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ รถปี 2020 นะคะ มีให้เลือกสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ แต่ข้างๆอาอายคันนี้ต้องนำมารีวิวให้ได้ชมเลย เพิ่งรับเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถปี 2021 ที่ไมล์น้อยค่ะ คันนี้ไมล์เพียง 33,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ที่มาพร้อม BSI 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดอีกทีปี 2026 ค่ะสำหรับราคารถ BMW X5 30d M Sport คันนี้นะคะ ราคาเพียง 3,590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ 3,590,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอ Europa Motor มอบส่วนลดพิเศษให้เลย 90,000 บาทค่ะ คันนี้เหลือเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ 3 ล้านกลางๆ ขับเลยนะคะ X5 ถ้าอยากขับรถ BMW เครื่องดีเซลบอกเลยต้องโดน X5 คันนี้เลยค่ะ X5 30d M Sport ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า X5 คันนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันค่ะ คันนี้คือรถ BMW X5 30d M Sport รหัสตัวถัง G05 ค่ะ ภายนอกเนี่ยมาพร้อมกับสีขาวด้านในเบาะสีน้ำตาลค่ะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าของเขานะคะ ที่มีขนาดใหญ่เลยเป็นกระจังหน้าแบบ Active Air Stream ค่ะ และมาพร้อมกับระบบไฟหน้า Adaptive LED นะคะ และคันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED ด้วยค่ะ คันนี้นะคะอำนวยความสะดวกด้วยมีเซ็นเซอร์มาให้ค่ะ และเสริมหล่อด้วยชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ BMW X5 คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 265 แรงม้าเลยค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะนะคะ และแน่นอน X5 คันนี้เป็นรถระบบขับเคลื่อน X-Drive นะคะ ทั้ง 4 ล้อค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างของ BMW X5 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเลยลาย double spoke ค่ะ คันนี้เสริมหล่อด้วยคาลิปเปอร์เบรก M สีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของการดีไซน์บริเวณด้านข้างของตัวรถเนี่ยขอบประตูขอบหน้าต่าง rack หลังคาคันนี้จะเป็นสี Black High Gloss นะคะ คันนี้นะคะระบบประตูเนี่ยรองรับระบบการปิดแบบ soft close นะคะ และที่จับประตูของเขาก็รองรับระบบ Comfort Access ด้วยค่ะ บริเวณส่วนท้ายของ BMW X5 นะคะ เขาดูแบบดีไซน์แบบสปอร์ตเลยคันนี้นะคะ ไฟท้ายดีไซน์ 3 มิตินะคะ ยาวไปจนถึงด้านข้างของตัวรถนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกด้วย เพราะว่ามีกล้องมองหลัง มีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ด้านล่างก็มาพร้อมกับท่อคู่แล้วก็ชุดแต่ง M Sport ฝาท้ายเนี่ยรองรับการเปิดด้วยระบบ Contactless Tailgate นะคะ มีกุญแจใกล้ๆ สอดเท้าไปด้านใต้กันชนเปิดออกมาได้สะดวกมากๆเลย ซึ่งคันนี้ฝาท้ายของเขานะคะ แบ่งเป็น 2 ชิ้นนะคะ มีชิ้นบนกับชิ้นล่างนะคะ แล้วก็ภายในพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระแน่นอน X5 ใหญ่จุได้เยอะสะใจค่ะ ใครที่มีของเยอะๆนะ สายแคมปิ้งนะคะ ชอบท่องเที่ยวกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆนะคะ วางได้เลยแล้วก็เพิ่มขนาดได้อีกด้วยกันพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็น 40 20 40 นะคะ สามารถที่จะเลือกพับเบาะให้ตามการใช้งานของเราได้เลยค่ะ ภายในห้องโดยสาร BMW X5 ค่ะ รถใหญ่รถสูงแบบนี้นะคะ ขับขี่เนี่ยบอกเลยว่าดีเยี่ยมเลยนะคะ คันนี้ภายในห้องโดยสารนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำค่ะ เบาะด้านในค่ะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดีไซน์แบบสปอร์ตค่ะ เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งผู้ขับขี่มี memory 2 ตำแหน่งนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ M Sport 3 ก้านนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ ฝั่งซ้ายมี Cruise Control และฝั่งขวานะคะ ควบคุม Entertainment ได้นะคะ และจอเรือนไมล์นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่ค่ะ เป็นแบบ Live Cockpit Professional นะคะ ซึ่งรองรับข้อมูลต่างๆที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ใช้งานสะดวกค่ะสำหรับจอ iDrive คันนี้ค่ะ ขนาดใหญ่เลย 10.25 นิ้วนะคะ สามารถสั่งงานด้วยการทัชสกรีนค่ะ หรือว่าปุ่ม iDrive Controller นะคะ แล้วก็รองรับคำสั่งงานด้วยเสียงและคำสั่งงานด้วยมือนะคะ นี่ใช้งานง่ายด้วยนะคะคันนี้ซึ่งเขาก็สามารถที่จะฟังเพลงวิทยุได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเลือกเพลงที่คุณชอบได้เลยค่ะแล้วก็มี Navigation นะคะแสดงแผนที่ต่างๆแล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแล้วก็แอป My BMW ค่ะและคันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยค่ะมีมาให้แน่นอนมาพร้อมกับ Driving Assistant นะคะซึ่งจะมีระบบการแจ้งเตือนต่างๆนะคะเมื่อขับขี่ก็จะได้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจปลอดภัยค่ะสำหรับระบบแอร์คันนี้ก็จะเป็น Dual Zone นะคะแยกซ้ายขวา ในส่วนของการตกแต่งค่ะคันนี้เนี่ยก็จะมีลวดลายนะคะสวยงามเลยแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Ambient Light นะคะเปลี่ยนสีได้สำหรับช่องใส่ของด้านหน้านะคะมาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องซึ่งพิเศษมากเลยนะคะช่องใส่แก้วน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิแก้วน้ำของเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุ่นร้อนนะคะหรือว่ารักษาอุณหภูมิความเย็นไว้นะคะหากต้องเดินทางไกลมีการแวะคาเฟ่นะสามารถที่จะวางเครื่องดื่มของคุณนะคะที่บริเวณช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีช่องสำหรับวางโทรศัพท์มือถือที่รองรับ Wireless Charge ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีช่องเสียบ USB มาให้อีก1ช่องค่ะในส่วนของเกียร์คันนี้นะคะก็เป็นระบบเกียร์8 สปีดค่ะซึ่งมาพร้อมกับโหมดการขับขี่หลายโหมดเลยนะคันนี้เลือกใช้งานกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตค่ะแล้วก็โหมด Comfort ค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดขับในเมืองอยากได้ความประหยัดนะคะก็แนะนำเป็นโหมด Eco Pro ค่ะและก็โหมด Adaptive ค่ะและคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Parking Assistant ด้วยนะคะมีระบบช่วยขับถอยหลังให้ด้วยค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะช่องใส่ของด้านข้างค่ะเปิดออกมานะคะมีช่องพื้นที่ขนาดใหญ่เลยใส่ของได้เยอะเลยแล้วก็มีช่องเสียบ USB ที่รองรับ Type C มาให้อีก1ช่องนะคะ ถัดมาด้านบนกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS นะคะแล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือคันนี้มาพร้อมกับหลังคากระจก Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่เลยนะคะเนี่ยกว้างมากๆค่ะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะกระจกเต็มบานเลยค่ะรับแสงชมวิวด้านนอกได้สบายเลยนะคะและห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็นั่งสบายด้วยนะคะคันนี้มีแอร์มาให้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับม่านบังแดดซ้ายขวาเลยในส่วนของเบาะก็สามารถเลือกพับได้นะคะตามการใช้งานค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW X5 30d M Sport นะคะ รถ X Series ของเรานะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เหมาะกับการขับขี่ทุกสภาพถนนเลย ใครที่อยากจะหารถสำหรับครอบครัวสักคันหนึ่งไว้ลุยๆนะคะ ขับในเมืองก็ได้ ขับท่องเที่ยวต่างจังหวัดดีเลิศเนี่ย ต้องคันนี้เลยค่ะ X5 30d M Sport ที่มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษเพียง 3,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ Europa Motor มอบส่วนลดให้เลยนะคะ 90,000 บาทค่ะ ติดต่อไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ของ Europa Motor ค่ะ และฝากติดตามช่องทางต่างๆด้วยนะคะ Facebook Page นะคะ YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ วันนี้อาอายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ